สวัสดีครับร้านกรนะครับร้านอยู่รังสิตคลอง 1นะครับก็เปิดทุกวันนะครับส่งของทุกวันนะครับ ผมมี อัลบั้มนะครับ ก็ที่ไลน์นะครับเดี๋ยวผมบอกให้นะครับเครื่องแดงลูกใช้อยู่เหรอ
แก้วเอาเครื่องแดงมาให้ป้าก่อน
อ๋อโอเคนะไม่ต้องลูก
หนูใช้ iPad สิลูก
ก็ไปที่ไลน์นะครับ @krn นะครับทุกคลิปผมจะทำไว้ให้นะครับก็ @krn นะครับแล้วก็เลือกอัลบั้มนะครับก็จะมีรูปมี YouTube ให้นะครับเรียบร้อยเลยอยู่ในตัวเดียวกันมีทุกรุ่นเลยนะครับ หรือไม่ก็โปรโมชั่นที่ Shopee นะครับก็ Shopee ก็จะแพงกว่าบางรุ่นนะครับ อ๋อโทษทีพวก Nike Adidas นะครับก็จะแพงกว่า 10% นะครับ กับซื้อที่เพจนะครับตัวพวกนี้ก็ราคาปกตินะครับราคาป้ายนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสเก็ตนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไป4รุ่นเลยสเก็ต Old Skool Comfy แล้วก็ Pro นะครับแตกต่างกันตรงไหนนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ กล่องสีนี้นะครับสีเทาๆนะครับขาวๆเทาๆนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเบอร์รองเท้านะครับก็11 29 เซนนะครับก็ดูที่ cm นะครับเป็นหลักนะครับดูความยาวเท้านะครับ แล้วก็รูปรองเท้านะครับ เปิดมานะครับก็จะมีกระดาษห่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นลายตารางนะครับลายตาราง เงาๆนะครับ ก็ ตัวนี้บอกเลยนะครับว่า สวยนะครับสวย เดี๋ยวผมทำคลิปแยกเอาไว้ เทียบกับตัวโปรให้ดูนะครับตัวเนี้ยเหมือนตัวโปรเลยแต่สวยกว่านะครับพื้นจะหนากว่าแต่ตัวโปรเนี่ยมันจะเบาแล้วก็เตี้ยกว่านะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปแยกแล้วกันเดี๋ยวยาวนะครับตัวนี้ก็เป็นผ้านะครับผ้าแคนวาสปกตินะครับ แล้วก็ตรงหัวนะครับตรงหัวเป็นเหมือนเดิมหนังกลับนะครับ หนังกลับล่ามันนี่นะครับหนังกลับนะครับ แล้วก็ ตรงส้นนะครับเป็นหนังกลับเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ <coughs> ตรงนี้ตัวป้ายจะเป็นแบบนี้นะครับป้ายจะเป็นตัวใหม่นะครับ ตัวสีขาวกับตัวสีแดงนะครับ จะแยกชั้นกัน ตัวสีแดงจะนูนขึ้นมานะครับตัวโทษทีสีขาวจะนูนขึ้นมาเหมือนกับสองสีมาทับติดกันนะครับ เห็นไหมลูกค้า ก็จะเป็นร่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวหนังสือก็จะคมชัดนะครับ อันนี้คือเป็นตัวนูนนะไม่ใช่แผ่นเดียวกันนะตัวนูนนะครับ ตัวนี้นะครับผมพูดให้เข้าใจง่ายๆ คือเหมือน 70นะครับ คือพื้นเคลือบเงาแล้วก็หนานะครับ พื้นเคลือบเงาเห็นไหมลูกค้าเงาเงานะครับ เงาเงานะครับ แต่ไม่ได้เงาวิ้งเหมือน70นะเห็นไหมลูกค้าเงาเงา เงาเงานะครับ ก็ ตัวจริงผมบอกเลยว่าสวยสวยมากนะครับ สวยมากนะครับ ตัวนี้มีเชือกแถมให้2สีนะครับ สีขาวกับสีดำนะครับ คือ2ชุดนะครับ นี่นะ พื้นก็เป็นพื้นปกตินะครับ เป็นพื้นปกติ เป็นพื้นปกติ ตัวนี้ก็จะนานๆมาทีหนึ่งนะครับ หมดแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะ แต่ตัวจริงสวยจริงๆนะครับ ตัวจริงสวยเลย ก็ภายนอกนะครับ ก็จะไม่เหมือนตัวอื่นก็คือไม่เหมือนโปรก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตัวโปรจะเป็นโลโก้สีแดงของแวนนะครับ ตัวนี้จะเป็นลายตารางนะครับ เปิดขึ้นมาจะเป็นตัวแวนนะครับ นะครับ อันนี้เปิดมาเป็นตัวแวนนะครับ สองข้างเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีตาไก่เหมือนตัวโปรนะครับ แต่ตัวโปรจะมีปั๊มคำว่าโปรนะครับ ตัวนี้ไม่มีปั๊มนะครับ เป็นตาไก่ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นรูธรรมดานะครับ สองข้างนะครับ มาดูข้างในกันนะครับ ข้างในจะเหมือนคอมฟรีนะครับ คือจะมียางยืดอยู่ข้างในนะครับ หมายความว่าลิ้นจะเปิดออกมาไม่ได้นะครับ เป็นยางยืดเห็นไหมสีแดงนะครับ เป็นยางยืด เป็นยางยืดจริงแต่ไม่สามารถ หมายความว่าไม่สามารถไม่ต้องร้อยเชือกนะครับ ต้องร้อยเชือกนะ ไม่งั้นใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเดินเนี่ยมันก็จะโดดมาอย่างนี้ มันไม่ใช่เหมือนกับพวก slip-on นะครับ ก็ข้างในจะมีป้ายนะครับ ป้ายบอกตรงนี้นะครับ แล้วก็ป้ายไซส์นะครับ ประเทศนะครับ เวียดนามนะครับ ประเทศเวียดนามนะครับ คือผมไม่แน่ใจนะ ต่อไปจะเป็นประเทศอะไรนะครับ เพราะมันเป็นลูกคลาสสิกนะครับ อย่างที่บอกนะครับคำว่าคลาสสิกก็คืออาจจะผลิตเรื่อยๆ แต่นานๆมาทีนึงนะครับ แล้วก็ข้างใน soft ข้างในจะเป็นลายตารางนะครับ ตัดด้วยสีแดงนะครับ soft เหมือน soft ตัวโปรนะครับ อันนี้คือข้างในนะครับ ก็งานดีเลยนะ งานดีนะครับ งานดีนะครับ เรียบ soft นะครับ soft ความหนาเหมือนกับตัว Pro นะครับ แต่ไม่คนละแบบนะครับ คือคนละแบบ วัสดุเดียวกันนะครับ เป็นยางนิ่มๆนะครับ ไม่ใช่โฟมนะครับ ดีเลยนะครับ ตัวเนี้ย ก็สวยดีนะ ผมพูดเลยว่างานดีนะ ราคาไม่แพงด้วยนะ ราคาพอๆกับตัว Pro นะ 3,100 3,200 เองนะ ผมว่าตัวนี้ work กว่านะครับ บอกเลยว่าเห็นตัวจริงแล้ว work เลยนะครับ ก็จะมีตัวนี้มาให้นะครับ ตัวจริงสวยนะ ตัวจริงสวยนะครับ แล้วก็จะมีปั๊มตรงนี้มาให้นะครับ ปั๊มตรงนี้มาให้นะครับ ข้างในนะครับ อยู่ข้างใน ประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ 22 เซนถึง 30 เซนนะครับ ก็คือ 12 นะครับ 12 แต่ตัวเนี้ยทรงจะใหญ่กว่าโปรนะครับ ทรงจะใหญ่กว่า กว้างกว่า โปรมันจะเล็กมากนะครับ โปรมันจะเล็กแบบแบนเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ตัวจริงสวยยอมรับเลยว่าสวยนะครับ แล้วราคาคุ้มค่ามาก ไม่ได้แพงมาก 4-5 พันไม่ใช่ ก็ 3,100 3,200 นะครับ สวยเลยนะครับ สวยเลยผมว่าคุ้มเลยนะตัวเนี้ยนะครับ สวยมากนะครับ สวย คือความหนามันสวย ความหนามันหนากว่าโปรนะครับ ก็ประมาณนี้ลูกค้า สนใจทางไงทักมาได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ลูกค้าผมฝากด้วยนะครับ ร้านกรนะครับ เปิดทุกวัน ส่งของทุกวันนะครับ แล้วก็ขายแต่ของแท้เท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ